สวัสดียามบ่ายครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เพื่อน ท่าน วันนี้มาขุดกระชายครับ กระชายป่า นี่คือป่า ยามว่าง พอได้ขากาแฟครับ ขุดแล้วแล้วกำลังสิกลับ เบิ่ง ป่านี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ก็ชายเฮา นี่ครับ กระชายป่าแท้ๆ จะหอมกว่ากระชายที่เขาปลูกอยู่เลยครับนี่ อันนี้ จะเป็นหน่อมัน หน่อกระชาย นี่ หน่อกระชายเอาไว้กินกับป่นครับ กินกับลาบปลา แซ่บกันยังนี่ครับ เดี๋ยวเราสิกลับแล้ว นี่ก็ 3-4 โมงแล้วนะครับ กลับไปก็สิล้างน้ำแล้วก็ให้ร้าน ไปขาย ไปส่งเขามื้ออื่นพอได้ขายกาแฟ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในบ้านนี้ครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับ ไปอาบน้ำกลับไปอาบน้ำ ไปล้างกระชาย เตรียมไปส่ง ให้ลูกค้ามื้ออื่นครับพอได้ค่ากาแฟ